อ่า ผมจะทำของตัว Acrobat ครับ ซึ่งตัว Acrobat ผมเนี่ยก็คือของแบบกิกกี้กลางๆเลยเห็นไหมของกิกกี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแอดแมวนะฮะใน patch สี่สิบ วันนี้วันที่ สิบ เดือน ห้า ปี หกแปด เนาะ ดูซิว่าแอดแมวจะใช้เงิน G เท่าไหร่ในการทำของแมนติคอร์บวกประดับแล้วก็บวกกับซีลด้วย ดูซิว่า แหม จะใช้เงินเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นเรามีทุนทรัพย์อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดร้อย G โดยประมาณนะ เรามีทุนนะฮะอยู่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ G ก่อนอื่นเลยเราก็จะทำของเซตแมดิคอร์ทั้งเซตนะ ของเซตแมดิคอร์เนี่ยตอนนี้เราต้องการเป้าหมายแรกคือแมดิคอร์ช็อตโบครับ เดี๋ยวเรามาดูราคากันหน่อยดีกว่าว่าอะไรยังไงบ้างป่ะลุย มา ทำของแบบสุดตัว เริ่มจากหัว มาหัวมา แล้วก็เสื้อ มากางเกง ถุงมือ รองเท้า โอเค ทีนี้แอดเมลก็จะมีของสวมใส่ทั้งตัวแมติคอร์ย่า กูมีของแมติคอร์ใส่ทั้งตัวแล้วตัวรอง อืมตอนนี้งบประมาณจาก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะฮะ เหลือตังค์อยู่เท่าไหร่ตอนนี้ ทำของทั้งตัวฮะ เจ็ดเจ็ดเก้า ใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด ลบ ห้าห้าหก เสียตังค์ไปประมาณ สองร้อยยี่สิบสาม G ใช่ป่ะ เมื่อกี้เราดึงเงิน G ออกมาจากคลังเท่าไหร่นะ ขออนุญาตเช็คคลังสักครู่ครับ เจ็ดเก้าสอง อ่า เจ็ดเก้าสอง เนาะ เอาใหม่ใหม่ใหม่ เจ็ดเก้าสองนะฮะ เจ็ดเก้าสองลบห้าห้าหกเหลือสองอ่าใช้ไปแล้วสองร้อยสามสิบหก จี ครับ ทำของทั้งตัว โอเคอะ โอเค เรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะฮะ หลังจากที่เราได้ชุดครบเซตแล้วยังไงต่อ มันก็ยังลงเนสลงดันอะไรไม่ไหวมาก เพราะงั้นเราต้องมีประดับนะครับ โอเคฮะ งั้นเราไปล่าประดับกันดีกว่าสำหรับแอดเมลเราแอดเมลเป็น Acrobat อะแอดเมลก็จะไม่ใส่แหวน Fatal นะ แต่ถ้าเกิดอาชีพอื่นก็คงใส่แหวน Fatal กัน แต่สำหรับแอดเมลแล้วไม่ครับ ผมใส่แหวนเป็น Destruction ครับ นี่เป็นไงล่ะ เล่นตัวละครธนูใส่อะไรฮะ แหวน Destruction นะฮะ นี่ Destruction เราก็ใส่เลยฮะ Destruction ใส่ไหนดีนะ โอ้สามสอง เอ ที อาร์ นี่มี เอ จี ไอ อยู่นี่ จัดไปเลย แปด จี ถูกๆครับ สองชิ้นนะฮะ อืม ถูกๆครับ ต่อไปครับ ตังหูวิน ตังหูวินของเราก็หาเป็น เอจิวิทละกัน เน้น เอจิวิทเยอะๆ มีไหมเนี่ย เอจิวิทหา เอจิวิทจำจำก่อนนะ หา เอจิวิทก่อน อยู่ไหนนะ เราเลือดน้อยอะเราตัวละครเราเลือดน้อย เพราะงั้นเราต้อง เอจิวิทเอ้ย สวย มี option ด้วย ตังหู เอจิวิทสวยๆ ดึงเลยฮะ อ่าสร้อยสร้อยเอจิวิทอยู่ไหน หาก่อน หาสร้อยเอจิวิทแป๊บนึง หาสร้อยก่อน สร้อยเอจิวิทหาสร้อยเอจิวิทกัน นี่เอจิวิทเอจิวิท เอ็ม พี อ่ะดึงเลยดิ สามสิบ จี รออะไรล่ะ เรียบร้อยทีนี้เราก็ได้ประดับละ ต่อไปก็ อืม ผมว่าผมต้องการซีลละ ต้องมีละซีลใช่ไหมจัดสีส้มไปเลยแล้วกัน มา ซีลสีส้มเริ่มจากซีล เอ จี ไอ ก่อนเลยครับ อย่างแรก ซีล เอ จี ไอ ดูซิว่าราคาเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบ โอ้โหสี่สิบ เท่าไหร่เนี่ย สามสอง จี ไหนดูดิ มีราคาถูกกว่านี้ไหม เวลสี่สิบ สามสี่ จี โอ้ไปถึงสามสองดีกว่า อ่า ดึงเลยฮะ เปิบเปิบเป็นไงล่ะ ต่อไปก็ Fatal นะฮะ Fatal เราก็ใส่สี่สิบครับ บังคับ อันนี้ไฟบังคับเลย Fatal ต้องใส่สี่สิบ อ่า ได้ ได้ เอ จี กับ Fatal แล้ว ต่อไปก็ Destruction Destruction นี่ ถ้าเกิดใส่สี่สิบ อู้ แพงนะเนี่ย ไม่ไหวว่ะ สามสองล่ะ ไปหาสามสองแล้วกัน สามสอง เฮ้ย สามสองพอได้อยู่ เฮ้ย เอจิติดตาร์นว่ะ เฮ้ย ได้อยู่ ใส่มา โอเค ตอนนี้เราก็ได้ เอจิ แล้วก็ Fatal แล้วก็ Destruction ใช่ไหม สามอันละ ต่อไปก็ต้องมีซีลเลือดใช่ไหม เลือด ต้องมีเลือดนะครับ ซีลเลือดของเรา โอ้ สามสองราคาแพงว่ะ ดูไว้ยี่สิบสี่ก่อนก็ได้ ถ้าเกิดสามสองมันแพงมากนักก็ยี่สิบสี่ไว้ก่อน สามสองราคาเท่าไหร่เนี่ย สามสองราคาสี่สิบเก้า งั้นใส่ยี่สิบสี่แล้วกัน ไม่ไหว สู้ราคาไม่ไหวฮะ แล้วก็ใส่เท่าที่ไหวฮะ อ่ะดู max เลือดสิ max mana เวลสามสองราคาถูกกว่ายี่สิบสี่อีกยี่สิบสี่สามแถวโอ้ยี่สิบสี่ติดติด max เลือดนี่เอง เวลสี่สิบอู้ราคาแม่งตึงว่ะเจ็ดสิบ จี ไม่ไหวไม่ไหวสู้ไม่ไหว เวลสามสองยี่สิบ จี เฮ้ยเวลสามสองข้างล่างราคาถูกกว่าว่ะ เอาสามสองข้างล่างดีกว่านี่ราคาเบาๆยี่สิบ จี ฮะ ต่อไปก็ต้องมี def เนาะ Iron Wall ครับ Iron Wall ของสี่สิบอู้ไหนดูซิมีราคาเบาๆไหม Iron Wall ใส่สักสามสองก็ได้ยี่สิบสี่จะได้ไม่น่าเกลียดเกินไปสามสองก็พอ Iron Wall สามสองนี่ยังพอได้อยู่ แล้วก็เทนเทนนะฮะ เทนเทนสามสองอืมเทนสามสองสิบห้า จี เทนสามสองเอ้ยเทนสี่สิบยี่สิบแปด จี เองอะ เอาเทนสี่สิบดีกว่า โอเคฮะก็ตอนนี้เราก็มีประดับใส่แล้วนะ มีประดับใส่นะครับใส่ประดับ เรียบร้อยเรียบร้อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ทำประดับใส่ปึ๊บใส่ไปต่อไปก็ซีลฮะถอดซีลก็เก่าออกก่อนซีลสีฟ้าถอดออกให้หมดฮะใส่ซีลส้มทั้งตัว ดูซิว่าแอดแมวเนี่ยลงทุนไปกี่จีในการทำของแบบตัวเปล่าๆเลยนะ เออทำจากศูนย์นะอืมต้องใช้เงินกี่จีในการทำของแบบเอาไว้สำหรับลงเนสลงดัน เผลอๆลงเฮลได้ด้วยเนี่ย <laughs> มา จืบ จืบใส่ซิลส้มก่อนเนี่ย ไม่ ไม่ ไม่อ่ะทีนี้ก็เหลือซิลช่องนึงอยากใส่อะไรก็ใส่นะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ของทั้งตัวแล้วอาวุธหลักรองล่ะนี่ตีนี่อ่ะ ที่เหลือก็แค่ตีบวกขึ้นบวกหกแล้วก็หา option ใช่ไหม อ่าตอนนี้เราต้องการอะไรบ้างครับต้องการตีบวกขึ้นบวกหกแล้วก็ option แล้วก็ suffix ถูกไหมถ้างั้นเราต้องเอา option ก่อนก็เป็นโค้ดชุดห้าชิ้นโค้ดอาวุธสองแล้วประดับสี่อ่ะงั้นไปหาโค้ดก่อนแล้วกันซื้อโค้ดก่อน อืมโค้ดก็สำคัญนะไม่มีไม่ได้นะครับโค้ดนี่ถือว่ายังสำคัญอยู่ โค้ดนะฮะ มาเรามาหาโค้ดกัน โค้ดที่เราต้องการคือโค้ดมิด อ่ะเริ่มจากโค้ดมิดนะฮะอ่าเป็นอันนี้ห้าชิ้นนะห้าชิ้น แล้วก็โค้ดอาวุธนะฮะ อ๋อ โค้ดอาวุธ โค้ดอาวุธก็อันนี้ใช้สองชิ้นครับ อืมแล้วก็โค้ดประดับ โค้ดประดับอันนี้สี่ชิ้นฮะ อืม โอเคทีนี้เราก็สามารถ option ชุดโค้ดได้ละอ่ะตอนนี้ยังไม่ได้ทำ suffix นะถ้าเกิดทำ suffix ก็น่าจะอีกเรื่องหนึ่ง น่าจะตึงๆมาเรามาส่องโค้ดกันหน่อยดีกว่า คือเราส่องครั้งเดียวนะฮะไม่ได้รีหา op เลยทั้งนั้นนะ คือส่องครั้งเดียวจบ เดี๋ยวต้องนั่งตีบวกอีกนะครับ <laughs> เงินทุนดูดิว่าผมลงทุนเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวมาดูตั้งแต่แบบเงินทำจากศูนย์เลยเนี่ย <laughs> ทำซิลทำประดับทำชุดอาวุธ ใส่แค่บวกหก อ่ะ มาเริ่มจากชุดเลยแล้วกัน ไล่ทำเลยครับ ปึ๊บ เอ ที อาร์ เอ จี เอ็ม พี โอเค ใส่เลยครับ ไม่ต้องอะไรมาก ใส่ไปเลย In with เอ็ม พี โอเค ไม่เป็นไร ใส่ไป ได้ออฟอะไรก็โอเค ใส่ไป ใส่ใส่ให้หมด นั่นแหละ ชึบชึบ เอ จี วิทพาราไลท์ เออ <laughs> ได้อะไรก็เอานั่นแหละฮะ ไม่เลือกมากอยู่แล้ว <laughs> ไม่เลือกมากอยู่แล้ว ได้อะไรก็อันนั้นแหละ อ่า โอ้ย เอ จี ไลท์ไอ อือ เอ ที อาร์ เอ จี รีโคฟ โอ้โห แต่ละอันแต่ละทรง <laughs> เรามาดูดีกว่าแหวน อ่ะ ผมใส่แหวนเดทักใช่ไหม เอ จี อินรีโคฟ เยี่ยมมาก เอ ที อาร์ ไอ เออ ดีมาก เอ จี วิท เอ็ม พี ว่ะ อันนี้ แหม อ่ะ โอเค คร่าวๆ ก็ประมาณนี้ ที่เหลือก็ตีบวกครับ ตีบวกนี่อาจจะต้องใช้หินตีบวกนิดนึงนะฮะ อืม เอาหินตีบวกมา ก็ตีบวกเสื้อผ้าทั้งตัวนะครับ ตังค์มาได้เอามาทำของคือหายหมด <laughs> โอเค ทีนี้คือผมก็ยังเหลือ option ให้กดเล่นอีกสักสองอันใช่ไหม เออ ถ้างั้นผมเอา option มากดสักหน่อยดีกว่าเนาะ สักนิดนึง ให้กดเล่นได้อีกสักหน่อย อันนี้ เอ จี In Recove เอ ที อาร์ In I อ่ะงั้นดีกว่า โอ้ ได้เลือดว่ะ <laughs> อันนี้อะไร เอ จี In H เอ็ม พี Recove เหรอ อันนี้ เอช พี ว่ะ อันนี้อ่ะ โอ้โห อ่ะ โอเค stat เบื้องต้นน่า น่าจะประมาณนี้ ยังไม่ได้ทำ suffix เนาะ เออ option ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยหา option ใหม่มาแก้เรื่อยๆครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดีกว่าว่า เอ่อ เราทำของแล้วเบื้องต้นประมาณนี้สามารถเอาไปลงรายวันแบบโซโล่ได้ไหมหรือยังไงบ้าง แล้วสามารถเอาไปลงเนสได้ไหม ส่วนตัวแล้ว อ่า แอดแมวลงได้นะ ของประมาณนี้ stat ประมาณนี้ แอดแมวก็ลงแมนติคอร์ลงอโพธรรมดาลงไหวอยู่นะครับ ดูจาก stat ดูจากของแล้ว <laughs> แอดแมวลงธรรมดาลงไหวครับ damage อาจจะไม่ได้หวือหวามากนัก แต่ก็ลงไหว อ่ะเดี๋ยวเราดูเงินดีกว่า แอดแมวถอนเงินไปทั้งหมดสามร้อย เอ่อ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ตอนนี้ยอดเหลือเท่าไหร่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสองลบหนึ่งเก้าหนึ่งครับ ใช้เงินไปทั้งสิ้น หกร้อย จี ครับตอนนี้ อืม แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราฟาร์มหาเพิ่ม ตอนนี้เราจะไปพิสูจน์กันว่าของที่แอดแมวทำสามารถโซโล่รายวันได้ไหม เดี๋ยวเราไปลองโซโล่รายวันกันดูนะครับ โซโล่โซโล่รายวันได้แล้วก็ลงเนสได้ เนสแค่ระดับ normal นะ ยังไม่ถึงขั้น hell นะครับ ถ้าเกิดขั้น hell ต้องทำของเพิ่มนิดนึง ก็โอเคอยู่นะเล่นชิวๆอยู่นะ เดี๋ยวต้องสรรหาทำบวกอาวุธหลักรองขึ้นแปดขึ้นเก้าให้ได้ เนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็ลงเนสกับน้องๆใน Discord ใช่ไหมก็จะแบบเอาตัวเนี้ยเอาตัวที่เพิ่งทำของเสร็จเนี่ยไปลงเนส normal เอาหนึ่งวันหนึ่งกำลังทำคลิปอยู่รอแป๊บ ไม่แย่ไม่แย่ลงทุนแค่หกร้อยเจ็ดร้อยก็โอเคอยู่นะเอาเงินหกร้อยเจ็ดร้อยมาลงกับตัวรองเนี่ย ก็ค่อยพัฒนาของไปเรื่อย อ่ะโอเคครับไปต่อครับ ติดบึ้มกระจายฮะ เรียบร้อยเคลียร์ ประตูเปิด เป็นไงไงพอจะได้ปะทำของตัวรองพอจะได้ปะสำหรับหกร้อยเจ็ดร้อยจีคิดว่า work ไหมฮะ ยังยังยังไม่จบกำลังอัดอยู่เป็นไงพอจะได้ปะสำหรับหกร้อยเจ็ดร้อยจีทำของตัวรองนะโซโล่ลงดันได้ด้วยลงลงเนสก็ได้นะเนี่ยเนี่ยเอาไปนี้ลงลงเนส normal ได้อยู่ เออ
เอ็มเอ็มเอ็มยัง
ยังยังไม่ได้เขียนเนสเลยผมคือลงไปวันเผาเรซินอย่างเดียวเลยวันนี้คือลงวันเผาเรซินฟาร์มของเนสไม่ได้ลงเลย เนสผมไม่ได้ลงเดี๋ยวผมก็จะเอาตัวรองลงเนี่ยตัวเนี้ยทำของเนี่ย
อยากลงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวลงนัดคุณโดนัทไหมเนี่ย
อ๋อ
รอดูคุณโดนัทก่อนคุณโดนัทเขาเป็น head เนี่ยเป็นฮอตตี้เออเดี๋ยวรอดูคุณโดนัท
คุณผมขอไปเกมด้วย
คิดว่าขาดอยู่แล้วแหละ damage อาจจะไม่ได้เวอร์มากสำหรับตัวรองแต่ก็สามารถแบบโซโล่ได้นะฮะอาจจะแบบไม่สามารถเทียบเท่ามือได้นะแต่ว่าก็ได้เล่นตัวละครที่เรารัก <laughs> ก็ได้เล่นตัวละครที่เรารักนะฮะ
เป็นตัวไหนก็ไม่สนุกเท่าตัวเดียวแล้ว
เออได้เล่นตัวที่แบบเราชอบเราถนัดอะไรเงี้ยเออแต่เราก็ต้องแบบลงทุนนิดนึง อืม เราอาจจะแบบไปหาสู้กับมือไม่ได้แต่ก็อย่างที่บอกไปอะมือทำแค่ของฟ้าบวกเจ็ดบวกแปดก็ลงไหวแล้วใช่ไหมเออของเรานี่คือแบบอืมก็ต้องทำของไปที่คอแหละถ้าอยากทนไหวอะ ตัวพิเศษไม่ออกว่ะอินเวเดอร์ไม่ออกก็จะเล่น damage อินเวเดอร์ให้ดูสักหน่อยถามว่าทำของประมาณนี้ตีอินเวเดอร์ไหวไหมพี่ตีได้ครับตีคนเดียวตีไหวอยู่ครับไม่ใช่ว่าตีไม่ไหวนะอินเวเดอร์ตีไหวนะ ตีกิกกี้ก่อนนะเพราะว่ามันน่ารำคาญเอากิกกี้ให้แตกก่อน โอเคพอกิกกี้แตกแล้วก็ตีบอลได้ครับตามอัธยาศัยของเราเลย มุมกล้องแย่ไปหน่อยฮะเมื่อกี้มันติดหลังคามุมกล้องติดหลังคามันแย่ไปนิดนึง โอเคทีนี้ก็ต่อไปก็ของบอลละ จะสังเกตว่าเราลงรายวันเผาเรซินคนเดียวชิวๆนะครับ นี่ damage พอจะได้อยู่นะตึ๊ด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  แม่เรียบร้อย ลงแบบชิวๆสบายๆไม่เหนื่อยมากนัก นะครับ อืม combo มันๆไม่เกมไม่ตึงมาก อ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองลงเนสกันนะฮะสลับลงรายวันเผา เอฟ พี จี ก็นั่นแหละครับ ก็ลงโซโล่ได้แล้ว ที่เหลือแค่ไปลองลงเนสดู มันจะสามารถลงเนสอ่า Manticore normal Apo normal ได้หรือเปล่า อันนี้คือยังไม่พูดถึง Hell นะ เพราะว่าเรายังไม่มี suffix เรายังแบบว่ายังของไม่แน่นพอตีบวกอาวุธหลักรองก็ยังไม่แน่นมากนัก อืม ได้แค่ normal นะครับ ของประมาณนี้ได้แค่ normal อืม เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาลองลงเนสกันดีกว่านะครับ
มาโอเคมาเดี๋ยวลงเนสกันไปเดี๋ยวเริ่มจากอโพก่อนแล้วกันไหนอยู่ตรงนี้ละอโพก่อนอโพก่อน อืม
ลงเรื่องธรรมดาใช่ไหม
เอาอโพธรรมดาก่อนดี hardcore ไม่ไหวตรงนี้มันเป็นตัวรองถ้าลง hardcore น้องแบบไปก็พี่ก็หลบได้นะไม่ใช่พี่ลงโพ hardcore ไม่ใช่พี่ลงไหวนะเออพี่ลงได้
ไหว
อะไรจะลงอ่ะจะลงเฮลเหรอ
ไปคนละได้
เออพี่ก็พี่ไม่พี่ไม่มีบัตรมาลืมลืมบัตรมาโทษทีเดี๋ยวพี่ดูบัตรนะ
หัว
คำเตือนของที่ทำอยู่ตอนนี้ไม่สามารถเอาไปลงที่นอกได้เพราะถ้าเกิดเอาไปลงที่นอกเขาจะเตะทันทีนะครับเพราะฉะนั้นของที่คุณเห็นตรงนี้สามารถลงได้กับที่กิวหรือที่เพื่อนเท่านั้นหรือที่ประจำเท่านั้นนะฮะของแบบนี้ออกไปข้างนอกโดนเตะแน่นอนครับเพราะที่นอกเขาคัดของบวกสิบสามนะครับถ้าของคุณไม่ถึงสิบสามเขาก็เตะนะฮะ
บวกสิบสามเลยเหรอ
ใช่หลักรองคุณต้องสีแดงถ้าเกิดสีไม่ไม่มีสีแดงเขาก็เตะนะตอนนี้เขาคัดของแน่นมากต้องบวกสิบสามทั้งตัวหรือว่าแบบต้องมีวุ้แสงมืดอะไรเงี้ยวุ้แสงวุ้แฟชั่นวุ้แสงต้องมีไม่มีคือโดนเตะ คัดของตึงๆคลิปนี้เป็นคลิปยาวนะเริ่มตั้งแต่ทำของยันแบบว่าทดสอบลงดันลงเนสเนาะเดี๋ยวจะทดสอบลงอาโคกับมาจินะครับ คนในปาร์ตี้ก็ของก็ระดับหนึงครับก็เป็นตัวหลักกี่คนเนี่ยอันนี้สโนตัวหลักใช่ไหมอนุบาลนี่ตัวหลักนะฮะ
ตัว
คาตาคอมนะ
อ่าก็กึ่งๆตัวหลักครับ
ของแต่ละคนก็ประมาณนี้ฮะของแต่ละคนเนาะให้เช็คของก่อนนะส่วนเมทนี่ก็เป็นเมทหลักครับ damage น่าจะแรงที่สุดในที่แล้วเนี่ย ส่วนแอดก็เป็นแค่กิกกี้ในปาร์ตี้ครับ เห็นไหมถ้าเราอยู่อันดับสองตอนนี้เพราะว่าเรากระโดดได้กี่ไปครับ เฮ้ยทำไมผมได้อันดับสองแล้วเนี่ย เฮ้ยมันตัวรองผมจริงปะเนี่ยเฮ้ยนี่มันตัวรองจริงเหรอตัวผมเนี่ย ผมกะจะมาตอบเต็มที่แต่ว่าพูดตอนต้นต้นคลิปว่าตัวรองมาเป็นตัวต่อเลยเฮ้ยทำไมเป็นอันดับสองวะเฮ้ยทำไมเมื่อกี้ตอนก่อนเข้ากันมาผมว่าเมทแบกนะเมทวะเฮ้ยทำไมกลายเป็นมือแบกวะ อะไรเหรอ โอเคโอเคกันไม่นะ
เฮ้ยไม่มา
อันนี้ ผมอยากติดอะไรก่อนครับติดอะไรก่อนครับไปรอช้าใหญ่ครับเฮ้ยมืดอ่ะมืดแล้วมืดแล้วย้ายดิ
ผมกดให้ผมกดให้
ย้ายดิย้ายดิเอาตามใครตามใครคลิปผมทำไม ลากมาก่อน
ผมกดให้
เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอนมืดมืดอีกแล้วมืดมืดอีกแล้ว
เลยเลยเลยเดี๋ยวค่อยกดให้
ไปกดเลยกดเลยโอเค damage ของเรานี่ไม่นับว่าแย่นะในการลง normal ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับใช้ได้ใช้ได้อยู่ที่สอง
พี่ซีได้คนผมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยต้องคุยข้างล่างครับคือขาดคนอะไรไหมด้วยคือให้คือข้างล่างเขาเป็น head อะพี่อะไม่ใช่ head เพราะว่าพี่เป็นทั้งสตรีมเมอร์พี่เป็นทั้งแอดมินกลุ่มคือทั้งรับกลางทั้งรับเติมคือแค่นี้แค่นี้พี่ก็ลงแล้วอย่าเอาอะไรมาโยนใส่พี่เลยนะเข้าใจบริบทที่ว่าทำไมพี่ถึงอยากเป็น head ไม่มีทำหรอให้คนที่เขาบ้างทำไปซะแอดยังไม่ทำหรอก เพราะงั้นคือตัวนักเลยเป็นหัวปาร์ตี้ประจำอะไรเงี้ยเวลาจะลงเนสอะไรเงี้ยเราให้ตัวนักมันเคลียร์จากตารางเวลานะครับที่จะเป็นแค่สมาชิกในปาร์ตี้โง่ มันติดใจแม่งเลย คำคือคนเข้าใจบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่เป็นชั่วโมงแน่ต้องมานั่งตัดแบ่ง part ว่ะเป็นแบบว่า part ทำของเสร็จแล้วก็เป็น part แบบตอนทดสอบลงเนสอะไรเงี้ยทดสอบลงดันทดสอบลงเนสเป็น part สองแบ่งสอง part เนาะน่าจะ work กว่าเพราะว่าคลิปไม่ยาวอ่ะคลิปไม่ยาวเออต้องแบ่งสอง part ดูยังไงก็ยาวเพราะว่ามีลงดันลงเนสมีเนสเป็นคอเนสโพมีคนพิวอ่ะ เฮ้ยเบียร์ทามผมอยู่ไหนอะไหนเบียร์ทามอะ เบียร์ทามสิบนาที เฮ้ยมาอีกว่ะมาแป๊บนึง เฮ้ยเจน เฮ้ยมาอีกมาอีก
ตอนนี้วิธีแค่ skill ไหมเรา skill อยู่ได้
ไม่รู้ดิ
หรือไม่มี
เอ่อตัวนี้ไม่มีครับ
บึ้ม นี่แหละความสะใจของเราแบบ ไปไปต่อ เฮ้ยทำของโบกพันตัว รอด้วยโอ้โหอยากได้ skill วิ่งตอนนี้คลิปกำลังมาสามสิบสี่นาทีกว่าจะลงนาทีคอจบลงเฮลคิดว่าไหวไหม damage damage ไหวไหมลงเฮลว่าไง
ได้
แต่เลือดเลือดจะไหวไหมเลือดผมมีสองหมื่นกว่าเลือดมีประมาณสามสิบแปด
อืม
ใครนอนไม่ใครนอนนะใครนอนใครนอน เฮ้ยมีมือกับพัดอยู่ตัวเลยใช่ไหม
เออ
มีมือ damage ตึงๆอยู่
เออที่เราปกติอยู่
เฮ้ยมือที่ไหนเขาปัจจุบัน
จริง
ผมนี่ถ้าเกิดผมเล่นมือนะรู้ไหมผมทำยังไงผมนี่คืออย่างแรกเลยครับทำไมรู้ไหมบัฟดำแล้วก็ไอ้ท่าไฟยิงนะ เรื่องทางมันอยู่สั้นไปหน่อยวะอยากให้อยู่สักสามสิบนาที แต่มันไม่ได้ตัดใจไง เฮ้ยดูทำทำแรงกว่านี้ได้ไหม
ปักแล้วปักแล้ว
แรงแรงกว่านี้ได้ไหมดูแรงกว่านี้ป่ะแรงกว่านี้ดิ ดูทำของแรงกว่านี้ได้ไหม ทำทำของขนาดนี้ถ้าเกิดเป็นตัวของชื่อนี่คือโคตรแรงเลยนะเว้ยเออมีทั้งประดับอะไรเนี่ยประดับตึงๆขนาดนี้เออประดับในคอประดับโคขนาดนี้มันต้องแรงกว่านี้ดิ ถ้าเป็นอาชีพอื่นของเท่ากันนี่โคตรแรงเลยนะเว้ย อยากเล่นเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ ไปแล้วไปแล้ว
ตายไปด้วยพี่
เฮ้ยรอบตัวมาเร็วเฮ้ยเสาพักแม่งกูขี้ขามากเลยเสาพักโคตรขี้ขาเลย
อย่าทำที่เสาฮิวนะ
เสาพักเป็นไฟฟ้าที่ผมที่ผมเจอปัญหาเนี่ย
เฮ้ย ตายตายแอะ
ขัดไม่ได้ทันทีไม่รู้ขัดหมดวะ
เออ
ไม่เป็นไรได้เกิดปี
เมื่อวานขัดใจมากเลยซ้อนไม้เอาซ้อนไม้ไปลงแมนติแล้วแบบของยังไม่ทำซับยังไม่ทำอะไร
ทำไมอ่ะ
เอาไม่ได้
เออหวังจะแบบพึ่งพึ่ง damage จากเพื่อนในตี้แม่งไอบอสเลือดสองหลอดไม่ยอมเกิด แล้วก็นึกว่าเออใจเหลือศูนย์หรือเปล่าวะ
ตอนนี้แมวมีตัวแบบลงนี้ได้หลายตัวขึ้นนะได้เอาแบบเพิ่มไปสองตัวลงไปขอคนน้องได้ละ เอาเงินพันที่มาของตัวลองเพิ่มได้สองตัวเยอะคุ้มไหมประมาณพัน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 สอง พวกคุณจะมีตัวลงนี้ผมไหมเนี่ย ผมทำของตัวลองเพื่อคุณจะลงนี้ผมได้ไหมเนี่ยมีตัวลงเพิ่มไหม
ผมก็รวมแล้วมีสี่ตัว
ผมต้องการลงไปคอคนน้องเพื่อเอาของไปทำตัวละครลองตัวต่อไปอีกจะได้ประหยัดงบในการทำของ ครับถอยครับถอยยาวถอยยาว
ส่งเขาเพี้ยว
ฝังแตกน้ำเที่ยวเอาอยู่ความเที่ยวอ่ะพื้นพื้นพื้น สามบอดสามบอด เลเซอร์เลเซอร์ นอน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  พื้นพื้นพื้น โอเคโอเคไปทำไปเรื่อยๆนอนนอนนอนมา นอนมา
สองนิ้วสิบวิ
ลอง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 ไอ้เจ้าโดนจับแล้วเอาไปไปไปดิโอเคโอเคเดี๋ยวรีบปั๊มหน่อยโดนจับรีบปั๊มรีบปั๊มหน่อยโอเคพื้นพื้น
เดี๋ยวนี้อะไรอ่ะ
จับเหมือนกัน
เดี๋ยวเจ๊กิ้วหน่อยเจ๊ลูกดิเจ๊หน่อยไอ้เจ๊มาเขียนหน่อยดิรีบลงมาแล้วนอนมาแล้ว เลเซอร์เลเซอร์ พื้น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 ลงพื้นด้วย ไอ้เหี้ยโดนจับอีกแล้วหน้าบอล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 หน่อยโดนโดนไม่ทันละรีบปั๊มหน่อย
รำคาญ
มา
พื้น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 
รวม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  เฮือ เฮือ
นอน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 
บัฟหน่อยจ้า
เลเซอร์เลเซอร์ โอเคบิออนไทม์มาเยี่ยมเยี่ยม กูโดดเหยียบรัวๆไม่ต้องทำอะไรอ่ะ <laughs> คือไม่ต้องทำอะไรโดดเหยียบรัวๆคือคลิปคลิปคลิปเนี้ยที่ผมเอามาโดดเหยียบเนี่ยแม่งเอามาทำเป็นไฮไลท์ได้เหยียบหัวอโพเล่นเนี่ย <laughs> โดดเมื่อกี้เห็นจังหวะว่าโดดเหยียบยับยับอ่ะ โอเคเดี๋ยวต่อไปลงแมติคอต่อ เฮ้ยผมเพิ่งลงครั้งแรกผมขอกดนะ
เย่
โอเค
เอ้ยผม damage ที่สองว่า เฮ้ยขอ suffix ดิขอผงดิขอผงขอผงขอผงผมจะทำของขอผง ขอขอขอผง
อืม
เอ่อเพจวิกเกอร์
อ่ะเดี๋ยวต่อไปลงแมติคอต่อเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าของแอดแมวของบวกหกทั้งตัวแบบนี้สามารถเอาไปลงแมวติดคอได้ไหมนะฮะ ไปหัวตี้ครับไปไปแมวติดคอกัน โอเคฮะตอนนี้เราก็มาลงแมวติดคอนะมาเรามาลงแมวติดคอกัน แมวติดคอไปกดเลยแมวติดคอ normal
อ่ะตอนนี้แมวติดคอเนี่ยฮะสิ่งที่น่ากลัวก็คือดันงูฮะสำหรับแมวเนาะส่วนดันอื่นเฉยๆอืมที่น่ากลัวก็คงดันงูแต่ว่าตอนนี้เราพีเอประมาณสามสิบสี่เอ็มเอสามสิบแปดนะเอ็มเอคนเยอะเลยที่เด็กสามสิบเอ็มเอสามสิบแปด อะไรวะเนี่ย เรื่องมีสองหมื่นกว่า
สำหรับคนที่มีที่ประจำแล้ว กลัวต้องได้งูก็ให้พระดีดเอาไปดีดงู
อืม
เพราะว่าไปลงที่นอกส่วนใหญ่ถ้าเป็นพระที่นอกจะไม่ค่อยเอาไปตรงเอกกัน
คือคลิปไกด์ที่ผมทำเนี่ยคิดว่าน่าจะทำได้แค่ที่ประจำเท่านั้นที่หาที่น้องให้โดนเตะครับไอ้คลิปเนี้ยใช่ใช่ใช่เออไปหาที่น้องที่โดนเตะลูกหมาแน่นอน แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันลงเนสไม่ได้นะก็ลงเนสได้นะคือความจริงต้องทำลายมันคือแบบนี้ถูกต้องนะคือโดยระบบแล้วมันออกแบบมาประมาณนี้เออทำมันประมาณนี้ ที่น้องมันเตะเตะหนักขัดของหนักเพราะงั้นคือแบบลำบากนิดนึงนะแต่ว่าได้ทำให้หาที่ประจำหรือหาที่คิวได้สะดวกในการแบบลงเนสอะไรเงี้ยเราก็ค่อยพัฒนาของพัฒนาตัวไปเรื่อยครับ
ที่น้องเขาคัดของกันบ้าเลย
damage เราก็ไม่ได้แย่นะก็อยู่ในเกณฑ์แบบขั้นต่ำนะอยู่ที่สี่ก็พอได้อยู่ครับไม่แย่เกินไป ไม่ได้ว่าทิ้งห่างมากแต่มือเนี่ยทิ้งห่างไปไกลอยู่ครับเรา damage ครึ่งหนึ่งของมือเลยแต่ไม่เป็นไรครับเรายังของหกอยู่ critical แปดสิบหกนะก็ไม่ได้แย่สำหรับธนูเพราะเราใส่เหรียญเป็นแอคชั่นนะ โอ้คลิปสี่สิบนาทีวะ ต้องแบ่งเป็นสอง part
เขาแบ่งเป็น part ทั้งสอง part ลงนี้
ลงไหนไหม เอออย่าออกไปอย่าออกไป มีคำถามหมดเข้าไปยังโดดเหยียบผมไม่สนุกเลยอ่ะ ต่อไปก็ด่านที่น่ากลัวที่สุดของเขาแบบของเรานะฮะก็คือด่านงองูงองูฮะงองูไปไปด่านนี้ด่านที่เขาแบบกลัวที่สุดแล้วนอกจากเขาแบบแล้วก็มีเมนนะตัวมาตัวกลัวด่านนี้สุดแล้วครับถ้าจะพูดถึงด่านที่น่ากลัวที่สุดสำหรับสายตัวมาเลยก็เนี่ยด่านนี้ มา ทำลายเปลือกมาเลย อืม โอ้ยเหี้ยโดนหางเต็มเลยแม่งเอ้ยหางโดนเต็มเลยอ่ะ โดนที่โดนหางเต็มหายไปอยู่พอสมควรเลยนะ เราเลยเป็นนะพยายามขัดไว้ได้ครับดูจะขัดได้ป่ะ ยัดแม่งยัดแม่งเลยนี่ยัดแม่งเลย
โอ้ย
แล้วก็ฟรีฟรีฟรี เออ โอเคมาต่อ กระจายความสปีดละเพื่อมันแยกกันถูกไหมยิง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  เฮ้ยมีตัวที่มันด้วยอ่ะ
นี่อ้วนอ้วนนี่
มีตัวลูกเดี๋ยวเล่นตัวลูกกันโอ้ยโอ้เดี๋ยวเรากินยาก่อนยายายาจ๋ากินยาอีกก่อนมาคือคือไปพยายามไปหาเล่นที่ปลอดภัยครับเนี่ยเราอยู่ในตำแหน่งที่เราปลอดภัยที่สุดครับเวลาเล่นอืมอย่าไปหายืนหน้าบอสนะหน้าบอสนี่คือที่อันตรายที่สุดเราก็จะคอมเมนต์มาว่าที่ไอ้ที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุดใช่ไหมล่ะอย่ามาเดียว ตรงไหนที่อันตรายก็คืออันตรายไม่ใช่ปลอดภัย ว่าว่า เฮ้ยมันเรียกลูกมาเรียกลูกมา ลูกมันมาแล้ว
โอ้ย
ไม่ทันไม่ทันมันทุกใครอ่ะมาตามใครอยู่บอสเนี่ยบอสตามใคร บอสมองใครอ่ะบอสไม่ได้มองพี่ใช่ไหม บอสมองใครอ่ะบอสมองบอสป่ะมองบอสเนี่ย
ใช่ใช่
บอสตรงนั้น บอสเอาท่าอะไรบอกเลย สำหรับของหกที่ damage ต่างขึ้นนิดนึงนี่คิดว่าไงเพื่อนเพื่อน damage สี่แสนห้าสี่แสนหนึ่งของเราสามแสนเก้าเงี้ย ก็ไม่แย่นะสำหรับของผมครับ หรือมันดูไม่น่าเกลียดเออดูไม่น่าเกลียดนะพอได้อยู่ไม่น่าเกลียดเกินไป ย้ำหัวย้ำหัวย้ำหัว หางหางเรียบร้อยเรียบร้อยหางโดนหางไม่ดีโดนหางไม่ดีโดนหางไม่ดีเออตันบอตันบอตัน
โอ้
แล้ว
บอตัน
สองยี่สิบ
บอตันอยู่อะไรเห็นไหม บอลบินบอลบิน
ไม่เห็นว่าไม่เห็นว่าเพื่อนเราได้
โอ้ยโดนเต็มเลยเฮ้ย
เออ
อยู่หน้าบอลนะบอลแล้ว
หน้าบอลหน้าบอล
เฮ้ยมันพักแรงเลยอ่ะคิวสองที่ผมเล่นบอลเลย เฮ้ยพักแรงเลย
พักได้อยู่แล้วครับคุณเลือดน้อย
เฮ้ยพักแรงอ่ะเอออยู่สองที่เต็มเลยอ่ะ เฮ้ย หลบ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 
สองร้อยวีนะ
ไม่มีปัญหาอายุอายุผมไม่อยู่ดีของแล้วจะอายุไหนแล้วเหรอ บินมาบินมาบิน บอตันบอตันระวังโดนกดมา
แต่มันใช้มะนาวเปลืองที่นะโอ้ยแต่ซิวขึ้นมา
เดี๋ยวเราค่อยใส่ค่อยว่ากัน
แต่ที่สามก็ใส่ที่เป็นมะนาว
ตึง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 หลบไป skill อะหลบไป skill บอสไม่ลงง่ายกว่างูอีก บอสไม่ได้คอเนี่ย skill ง่ายกว่างูเยอะเลย งู skill ไอ้นี่ไงลูกบอกไม่ต้องมีบินไงอันนั้นเหนื่อยลำบากถ้าเดี๋ยวเด็กมาก็คือตัวอ่ะ เย้เคลียร์ที่ลงครั้งแรกก็ไปกล่องเองเหมือนเดิมครับ ตอนจบปิดท้าย damage ที่ประมาณห้าแสนครับก็โอเค โอ้โหไม่ได้กล่องทอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้กล่องทองไม่เป็นไรครับ อย่ามาเฮ้ยซิลซิลอะไรวะซิลอะไรเนี่ยดูดิเห็นนะ
เฮ้ยสิ่งแอคชั่น
เสียแบบ
ซิลอะไรอะซิลอะไรเอาผมมาเอาผมมาผมเอาผมมาผมผมผม
เออสิ่งแอคชั่น รอก่อนรอก่อนรอรอของป้าไปก่อนแล้วค่อยกด
มัน ผมมาผมมาผมมา
ตุ้มโอ้สามสิบเจ็ด
ปึ๊บเอ๊ะได้เว้ย
เอาผมมาผมมา อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะทุกคนสำหรับใครที่กำลังทำของอยู่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ